เฮ้ยปลาตะโกกมาแล้วชาวบ้านมาชาวบ้านมา
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ เอ็นจอย พามาอยู่ที่แพบางปะอินนะคะ เป็นแพตกปลาแม่น้ำที่พักมีอยู่ทั้งหมด หก แพนะคะ ค่อนข้างที่จะเงียบสงบ ที่แพมีลูกกุ้งขายด้วยนะคะ ขายอยู่ที่หน้าแพเลยค่ะ เอ็นจอย ก็จัดไปเลยค่ะ สองร้อย บาท เดี๋ยวเรามารอดูผลงานของวันนี้กันนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไงอ๋อลืมบอกนะคะ ที่พักราคาจะอยู่ที่ หกร้อย บาท หกร้อย บาทคือหนึ่งกะนะคะ เอ็นจอย ก็เลยควบไปเลยค่ะ สองกะในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ เข้าตั้งแต่ หกโมงเช้า แล้วก็ออก หกโมงเช้าของอีกวันหนึ่งไปเลยค่ะ จัดหนักจัดเต็มไปเลย กะว่าจะขนปลาเต็มที่ บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ เอ็นจอย เลือกพักเป็นแพที่หนึ่งค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะเดินไกลนิดหนึ่งนะคะ
รอด้วย
ทางเดินเข้าแพก็จะประมาณนี้เลยนะคะ
เราของหนักเนาะนี่
หนักหลาย
เราก็เดินทางเข้าแพไปเลยค่ะ ยกแยกยกแยก ค่อนข้างจะทุลักทุเลนิดนึงนะคะ ถ้าก้าวพลาดนี่รับรองมีคอนเทนต์แน่นอนค่ะ ตกน้ำแน่นอน จากนักท่องเที่ยวนี่สู่ผู้ประสบภัยได้เลยนะคะ
เฮ้ย
ลื่นอ่ะมันมีคลื่น
เดี๋ยว เดี๋ยวการผู้ประสบภัยเอา
เออ
เออ
เป็นอะไรเป็นอะไร
แม่งติด โอ้ขึ้นเหนื่อยแท้วะ
เย้ถึงแล้ว
ขึ้นเหนื่อยแท้วะ
เราอยู่แพที่เท่าไหร่
แปดที่หนึ่ง
เดินไกลมาก
เพราะเราไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้ว
ก็ได้ปลาหนึ่งเดียวอะ
เราจองแพที่หกนะ แต่พอมาถึงเราขอลงแพที่หนึ่งครับ โอ้ยเมื่อย เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย
ไปจัดเตรียมอุปกรณ์ โอ้ยหนัก
เหยื่อนี่เราผสมมาจากบ้านแล้วนะคะ หมักตั้งแต่เมื่อคืนก่อนที่จะออกมาแล้ว อันนี้เราก็มาเตรียมเหยื่อนะคะ ผสมน้ำแล้วก็เตรียมโคเลโคเลโคเลคนให้มันเข้ากันนะคะ เอ็นจอยขนเหยื่อมาเยอะมากเลยนะคะ ขนมาหนึ่งกระสอบกับอีกหนึ่งถังใหญ่ๆเลยนะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าจะใช้หมดหรือเปล่า เพราะว่าเอามาเยอะดีกว่าเอามาขาดนะคะ ถ้ามันเหลือก็เททิ้งไปเลยค่ะ ด้วยความที่ไม่ได้ตกปลาหน้าดินนานแล้วนะคะ ก็จะลืมนิดนึงว่าจะผสมน้ำในอัตราส่วนเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ลอง ผสมไปดูก่อน ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยผสมกันใหม่ ตกปลาหน้าดินข้อเสียมันเสียอย่างเดียวเลยนะคะ ก็คืออุปกรณ์มันเยอะค่ะ เวลาขนไปขนกลับเนี่ยหืมแบกกันจนเหนื่อยอะค่ะ อันนี้ก็เริ่มได้แล้วนะคะ ไป ทีนี้ก็มาเตรียมใส่ตะกั่วนะคะ ให้เป็นหน้าที่ของผู้ชายทำละกัน เรามันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ
ตะกั่วที่เราใช้วันนี้ครับเป็นสามสิบกรัม
บรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะคะ ลมพัดเย็นสบายมาก พัดตลอดทั้งวัน อากาศตอนนี้มันเริ่มค่อนข้างที่จะเย็นแล้วด้วยค่ะ เหมือน เอนจอย จะผสมเหยื่อค่อนข้างที่จะเหนียวไปนะคะ เหยื่อมันไม่ละลายเลยค่ะ ต้องมาเริ่มผสมใหม่ อันนี้เดี๋ยวเราจะตีเหยื่อออกก่อนนะคะ เหนียวแบบเหนียวมาก ขนาดตีขนาดนี้ยังไม่ค่อยจะออกเลยนะคะ ปลาหัวปลาก็คงแตกอะค่ะ
ปลามันละลายไปแล้ว
และหลังจากที่เอนจอยผสมเหยื่อใหม่นะคะ
อะไรอะ
ปลาตัวแรกก็มาแล้วค่ะ
ดูเถือ
ตัวแรกมาแล้ว ตัวแรกแหกหมานะครับ ขึ้นนะ วัดเลย เบาๆเออ
พูดถึงว่าปลามันเข้าเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าตัวเล็กตัวน้อยเลยอะค่ะ ตัวนิดเดียวเอง ไซส์แบบไม่ใหญ่เลยนะคะ
นั่นแหละ หมุนเลย หมุนช้าหมุนช้าหมุนช้าต้องหมุนเร็วแล้วปากปลาฉีก
สังเกตตอนต้นคลิปไหมคะว่า เอนจอย จะใส่กระโปรง แต่พอมาที่นี่ไม่ไหวค่ะ ลมพัดตลอดเวลาเลย เอนจอย เลยไปเปลี่ยนมาเป็นกางเกงนะคะ เพื่อความถนัด
เดินมาฝั่งซ้ายเดินฝั่งซ้ายเดินฝั่งซ้ายเดินมาฝั่งซ้ายซ้ายสุดเลย เออ เย้ปลาตะโกกมาแล้วโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
นี่ ปลาตะโกกนะครับ รู้สึกว่าจะมีแต่ไซส์นี้นะเนี่ย
ของใหญ่ยังไม่มาของใหญ่ยังไม่มา
ขอครีมหน่อย เอาครีมมาหน่อย
ถือมาเลยถือมาเลย
เออ อ๋ออ๋ออ๋อนี่ไหม
ดิ้นครับมันหักแล้วน่ะจับจับจับไปดิ
นี่
เสน่ห์แม่น้ำ
มาแล้ว
เออ รอบ อย่าหมุนเร็วค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนแล้วปากปลาฉีก ดูสายดูสายด้วยดูสายด้วยมันพาดกันไหมกับคันที่สามอ่ะ สายนั้นอยู่บนอยู่ล่างอันไหนอยู่บนอยู่ล่างกดปลายคันลง
ตั้งแต่เช้ามา เอนจอย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่าทำไมปลาใหญ่ถึงไม่เข้าเลย ปลาเข้าดีอยู่นะคะ แต่เป็นปลาเล็กทั้งนั้นเลยอะ ไม่เจอปลาตัวใหญ่แม้แต่ตัวเดียวเลยค่ะ แต่นั่นแหละค่ะ จะเล็กจะใหญ่ยังไงก็นับหนึ่ง ความสวยงามของธรรมชาติมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
เข้ามาแล้วลอยข้างๆนี่ดิ กระมังวะ โอ้ลอยเข้าแพไปแล้ว ยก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 เออมาแล้วมาแล้วเริ่มมาเริ่มมาแล้ว
เฮ้ยปลาอะไรวะ
ไม่มุกเลยหวาย
นี่เริ่มขยับไซส์แล้วนะคะทุกคน ตอนแรกมีแต่ไซส์เล็กๆเท่านั้นนี่สวาย สวายน้อย นี่ เสน่ห์ของธรรมชาติมันมีหลายปลานะคะ เข้ากับฉันจ้ะ โอ้ย ตัวเล็กมาก
นี่แหละครับเขาเรียกว่าเสน่ห์ของธรรมชาติ
โอ้ยตัวเล็กตัวน้อยก็เนาะก็ยังมากัด ปล่อยปล่อยปล่อย ปึ๊บ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงเย็นแล้ว เพิ่งได้กินข้าวเที่ยง เมื่อเช้ากิน หมูปิ้งไปนิดนึง ตอนนี้ปลาไม่ค่อยเข้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอดูตอนเย็นอีกทีนึง ไม่แน่ใจว่าตอนเย็นอาการจะดีขึ้นไหม ไปเติมพลัง มาม่า ในขณะที่เรากำลังกินข้าวอยู่นะคะ คลื่นลูกใหญ่ก็มาแล้วค่ะ
คืน
โอ้โหได้เหรอ
เออ เออ
เปียกเบิดกู เปียกเบิดออกหูนี่เบิดเลยเมียมึงเอ้ย มากูยางมาเอาเกิดมันตกแพ้ไอ้ตกกันบันไดก็ตก อันทางยางกันจังซี่แหละ กูนั่งยางถือของกูเรือเรียนมาสัตว์ตุ่มตุ่มเลยกูเกิดเป็นตกหาม ขันย่างไงตะยานอยู่
การตกปลาถือว่าเป็นการพักผ่อนที่ค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าไม่ต้องใช้สมองคิดอะไรเลย จริงๆ ถ้าเราอยากได้แค่ปลาจริงๆ เราไปซื้อที่ตลาดก็ได้นะคะ แต่สิ่งที่มันหาซื้อไม่ได้คือบรรยากาศแบบนี้ค่ะ
น้อง นี่มีแต่ไซส์เท่านี้ทั้งนั้นเลย ดูสิน่ารักเชียว
และหลังจากนั้นปลาที่เราไม่คิดว่าเราจะได้มาก็คือปลาซ็อกเกอร์ค่ะ
เออ กูแม่งแดกดิ ว่าเลย
โอ้โห
วะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ เราได้ปลา ปลาซ็อกเกอร์ มันกัดกระดีนะคะ ดึดๆมาเลย เหยียบบอมเหยียบบอม ดูไซส์ <laughs> อันนี้เดี๋ยวเราจะปล่อย โยนปึ๊บ
โอ้ย
อ๋อลืมถ่ายห้องนอนให้ดูค่ะ ที่นี่มีเครื่องครัวให้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าจะเอาความสะดวกก็เตรียมมาจากบ้านด้วยก็ได้ค่ะ นี่ที่นอนก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นห้องพัดลมนะคะ ไม่มีแอร์นะคะ นี่ก็จะประมาณนี้เลย
แต่เอาเธอมาแยกมองแต่ละทีไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย
โอ๊ยแต่มันดึงมาเลยนะ
แต่ดูรวมรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่
แต่มันดึงมาเลยนะเมื่อกี้ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อ้าว
ห์มากมายจะน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง
ตัวอะไรอ่ะ
ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์
ไหนไหน
เฮ้ยเธอที่ฉันปากเสียเสมอมา
โอ๊ย ปลาม้ามาตอนเย็น
รู้ไว้จะลึกซึ้งถ้าเป็นเรื่องใจ
โอ้ยสี
เธอมองอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยนไม่สมบูรณ์แต่สมดุลเห็นภาพรวมเธอและคน
คน ปลาม้าน้อย อ่ามาตอนเย็นจริงๆด้วยแสงจะหมดแล้วนะคะตอนนี้เป็นเวลา
รู้ไหมใจฉันดวงนี้มันสับสนหลงไหลเธอจนหมดใจแล้วเออ
หกโมงเย็นแล้วนี่ปลาม้ามาแล้วนะคะ ปลาม้ามาแล้ว เดี๋ยวเราต้องหาแม่มันให้เจออันนี้ได้ลูกมันมาแล้วนะคะ
พอดูรวมรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิ
ไปเราต้องไปหาตัวต่อ
นไม่ต้อง
โอ้ยเราได้น้องแบบนี้ อีกแล้ว ตัวที่สามแล้วนะคะ ที่ได้แบบนี้ ตัวเล็กมาก ตัวจิ๋วมาก ถ้าไว้ในกระชัง น้องก็คงรอดกระชังออกไป เดี๋ยวเราปล่อยน้องดีกว่า นี่ ได้สามตัวแล้วนะ
มีใครเคยมาตกปลาแพแล้วได้แต่ปลาตัวเล็กๆเหมือน เอ็นจอย ไหมคะ หาปลาตัวใหญ่ไม่เจอเลย
เรียบร้อย ปล่อยค่ะ
มันต้องเป็นมากระจ้อนแน่ๆเลย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นน้ำแล้วมากระจ้อนแน่ๆเลย ต้องเป็นมากระจ้อนแน่ๆเลย ตัวไหน สู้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 
แอม แอมมาตัวได้ไปตัดไฟ
ต้องเป็นมากระจ้อนแน่ๆเลย
ตัดถ่ายไล่นะ
มันต้องเป็นมากระจ้อนแน่ๆเลย
ดี
มากระจ้อนหรือเปล่า
เอาตีห้าสี่เนี่ย
มากระจ้อนหรือเปล่าอุ้ยมากระจ้อนอีกแล้วครับผม อ่า มาอีกแล้ว มากระจอน ว้าว
หางสวย
เอาลงน้ำก่อน
ได้มาอีกแล้ว
เออเออเออครีมครีมขอครีมหน่อย เออได้แล้วได้แล้ว
ไหนไหนขอดูหน้าน้องหน่อย
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องตายเดี๋ยวน้องตายต้องรีบ
<laughs> เอาเอาน้องเอาน้องไปเก็บเอาน้องไปเก็บ
ดูครับสีสวยนะ
เออเอาน้องไปเก็บ
เดี๋ยวจะเอากลับไปเลี้ยงนะครับจะดูว่าน้องจะรอดไหมพอดีเอาออกซิเจนที่เอ่อใช้ถ่านมาเดี๋ยวจะเอาน้องกลับไปเลี้ยงได้สองตัวแล้ว สายนี้เลย มาเว้น
ตอนนี้ก็เป็นเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เราได้ปลามาไปทั้งหมดสองตัว ปลามาที่ได้มาก็คือเป็นไซส์บิ่มนะ ไซส์แว้น ไซส์กำลังน่ารัก อยากให้แม่มันมามากเลย อยากให้แม่มันแบบมาตามหาลูกหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ อยากได้ตัวใหญ่มาก ตั้งใจจะเอามากเลยนะเนี่ยปลามาเนี่ย อากาศดีมาก
หลอกทุกวัน
อากาศแบบนี้มาแพอย่างนี้จะพลาดได้ไงกับหมูกระทะนะคะ ที่นี่เขามีบริการหมูกระทะด้วยนะคะ ถ้าจะสั่งก็คือมีเบอร์ให้สั่งได้เลยนะคะ จะมีทั้งแบบชุดเล็กชุดใหญ่แล้วแต่เราจะสั่งเลยนะคะ นี่เป็นบรรยากาศตอนค่ำคืนนะคะ ค่อนข้างที่จะสวยเลย ฟิลธรรมชาติสดๆ
ดูไกลๆนึกว่าเป็นแก้วขมิ้นเนี่ย ไหนว่าหนังกระติกกันไหนวะ
หลังจากน้ำนิ่งไปประมาณสองชั่วโมงนะคะ ก็ตอนนี้น้ำก็เริ่มกลับมาปกติแล้ว เดี๋ยวเราจะหาปลากันต่อคืนนี้ถ้าเกิดว่า ไม่ได้ปลามาเพิ่มก็จะไม่นอนนะคะ ใช่ไหมเธอ
อาจจะไม่ได้นอนเลย
<laughs> ตอนนี้น้ำเริ่มพัดแล้วสี่ทุ่มแล้วน้ำเริ่มจะไหลแล้วนะคะ ไปเดี๋ยวเราหาตัวกันต่อนะ หาปลาม้าตัวที่สามดูซิว่าจะได้นอนไหม ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนค่ะ ใช่ไหม มันอาจจะตัวเล็กก็ได้
บรรยากาศตอนกลางคืนดีมากเลยนะคะ นี่เรากำลังจะหาปลาม้าตัวที่สามของเรานะคะ ตามที่เราพูดไว้ ดูซิว่าจะใช่ไหม จะใช่ปลาม้าของเราหรือเปล่า จะเป็นปลาม้าแว้นหรือเปล่า
มีตัวมีตัวพี่จอนพี่จอนหน่อย
ช้อนช้อนมีตัว
จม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  หมดแล้ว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 
ช้อน ช้อน เฮ้ยใช้ได้อยู่ตัวเนี้ย
ตัวนี้น่าจะไม่รอด อมเลยอะ
ปลาม้าน้อย มาแล้วนะ ตัวที่สาม
ตัวเดิมหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ของแท้
เออกันเดิมตัวเดิมเลย
นี่วันนี้เราได้ช็อกเกอร์หลายตัวแล้วนะ ถ้าไม่ปล่อยนี่คือแบบได้เออได้เยอะแล้วนะ
โอ้ย ผัดกะเพรากระทะเบลเลอร์แล้วเนี่ย
<laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามแล้วนะคะ ตั้งแต่มาถึงแพอะก็คือสู้กันมาตั้งแต่ตอนเจ็ดโมงเช้าจนตอนนี้ตีสามแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางออกจากแพหกโมงเช้านะคะ เดี๋ยวเรามีเวลานอนอยู่ประมาณ สองสาม ชั่วโมง เดี๋ยวขอนอนเก็บแรงก่อนนะคะ เพราะว่าวันอาทิตย์นี้ก็คือมีแข่งแมตช์ปลาช่อนด้วย <laughs> นะคะ อ่า ปลาค่อนข้างที่จะเข้าดีนะ แต่ว่าตัวเล็กนิดนึง ก็เดี๋ยวไว้รอบหน้า จะมาใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวไว้ทริปหน้า Enjoy จะพาไปที่ไหน ฝากติดตามช่อง Enjoy ไว้ด้วยนะคะ ติดตามไว้ด้วยนะ เดี๋ยว Enjoy จะพาไปที่ไหนก็คือรอดูทริปหน้านะ บ๊ายบาย
นี่ เราได้ปลาม้าน้อยทั้งหมดสามตัวนะคะ แต่น้องขิดไปแล้วหนึ่งตัว เราจะเอาน้องกลับไปเลี้ยง ใส่ออกซิเจนกลับไป ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าน้องจะมีชีวิตรอดไหม เริ่มจะหงายท้องกันแล้ว ปลาม้าน้อย ดูสิ
ส่วนอันนี้ก็คือปลาที่เราจะเอาไปแปรรูปเป็นอาหารนะคะ จะเอาไปทำอาหารกินนะ เขาว่าปลาตะโกกเนี่ยต้มยำอร่อย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะรสชาติเป็นยังไงนะคะ เพราะเอนจอยเองก็ไม่เคยกินนะ ได้หลายตัวอยู่เหมือนกันนะคะ ได้หลายถุง
ขณะนี้เป็นเวลา ตีห้านะคะ เราก็จะเดินทางกลับกัน เรามาถึงนี่ตั้งแต่ประมาณ อ๋อประมาณหกโมงกว่าเจ็ดโมง ก็เริ่มตกกันตั้งแต่เช้าเลย แล้วก็จนจะเช้าอีกวันหนึ่งแล้ว นะคะ
สู้มาก
ขอบคุณทุกคนที่ดู เอ็นจอย จนจบคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ